โอ้โหทุกคนคือน่ากลัวมากเฮ้ยเหมือน Minecraft เลยทุกคน Minecraft มากอะทุกคนมีคนเราก็ นี่เอาดิเอาดิอุ๊ยอุ๊ยโอเคอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยเกือบ หลอนดิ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 เอามัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่านะอย่านะ เอาปรากฏตัวนี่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 น่ะเห็นไหมเห็นไหมไหมกลัวกลัวเดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนยิงไส้แตกเดี๋ยว ก็โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ทุกคนเราไปเจอ map นี้มาทุกคนนะคือ map ที่ชื่อว่า Dweller ทุกคนซึ่ง มันคล้ายๆกับ Minecraft มากเลยทุกคนนะคือรู้จักหน้าปกเลยทุกคนคือใช่อ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนด้วยกันทุกคนนะ นี่ทุกคนโอ้ my god คือแบบอุ๊ย มีโรบายด้วยเว้ย โอเคนั้นเดี๋ยวว่ามีโหมดอะไรอะไรบ้างอ่ะมี ไม่ค่อยมีอะไรเนาะมีแต่มีเครดิตกับอะไรสักอย่างทุกคนนะ โอเคเข้ามา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหท็อต Minecraft เฮ้ยท็อต Minecraft นี่มันท็อตใน Minecraft ดิอุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร What ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวอุ๊ย โอเคนะเหมือนเมื่อกี้เราเจอตัวอะไรไม่รู้อะทุกคน อุ๊ยมีเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะ What อ๋อคนเหรอ อ๋อเป็นคนแล้วคือขึ้นไปได้ยังไงตรงนั้นอะ เดี๋ยวมึงนะแป๊บนึงนะมีที่ขึ้นปะ มีที่ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้นตรงไหนอะเฮ้ยแล้วเขาขึ้นไปได้ยังไงก่อนเดี๋ยว ขึ้นไปได้ไงเดี๋ยวโอเคขึ้น โอ้ my god แล้ว โอเค ด้านบนคือมันโล่งๆเลยทุกคนนะโอ้โห โอเคเราอยู่ตรงนี้คือแอบน่ากลัวอยู่นะเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยทุกคนดูดิ โอ้ my god อุ๊ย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 มีชุดเกราะเพชรด้วยเหรอเดี๋ยว ชุดเกราะเพชรเอาอ๋อตกลงมาเฉยเฮ้ยคนเมื่อกี้มีชุดเกราะเพชรด้วยนะเนี่ยทุกคนเฮ้ยชุดเกราะเพชร มีชุดเกราะเพชรด้วย โอ้ my god นี่คือต้องเติมมะต้องเติมด้วยมะชุดเกราะเนี้ยเราไม่มีชุดเกราะอะน่าต้องเติมหรือมั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพิ่มเสียงนิดนึงเพิ่มเสียงนิดนึงมันไม่ค่อยได้ยิน ทุกคนเชื่อปะตอนนี้ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เสียงเหมือนพระเจ้าทุกคนเมื่อกี้ เหมือนไอ้นั้นอะที่เราไปตบวันนั้นอะ ไอ้ตัวนั้นเลยแล้วคือตอนนี้มันเช้าทุกคนนะ ฮะอุ๊ย มีอะไรอะมีร้านค้าด้วยเหรอ safe zone เหรอ ใช่ปะมันเหมือนร้านค้าทุกคน มันเหมือนร้านค้าเดี๋ยวลองไปดูลองไปดู เฮ้ยอะไรอะ safe zone safe zone ไม่รู้เจออะไรบ้างไง safe zone น่ะ อุ๊ย อ๋อมันอุ๊ยมันมีโล่ให้เราด้วยเว้ยทุกคน ทุกคนคือจะมีโล่ด้วยนะทุกคนนะ โอเค shop เราจะมีอะไรบ้างอ่ะอุ๊ยอุ๊ยมีหมวกด้วยทุกคนมีหมวกด้วย หมวก Minecraft มีดาบอุ๊ยมี golem ด้วยน่าสนใจนะทุกคน เฮ้ยน่าลองน่าลอง โอเค โอเคนะ ก็ถือว่า ของค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนนะ แต่ถามว่าเรามี point บ้างไหม ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เลยทุกคนนะ <chuckles> โอเคนะฮะ เดี๋ยว อุ๊ย เอ๊ะ ตัวอะไรอะ ไอ้ตัวอะไรอะ อุ๊ย คือมันเหมือนตัวใน Minecraft เลยอะ โอ๊ย อุ๊ย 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 ตัวอะไรอะเมื่อกี้ โอ้โฮ ตัว <chuckles> Minecraft มากอะ เออ เราไม่ค่อยจะมีเงินด้วยแฮะ เรามีแค่100อันนี้ใช้ Robux เนาะ <chuckles> เราควรเติมไหม ไม่เนาะ มันดูแบบไม่ค่อยจะมีประโยชน์ เอา Robux ไปใช้อย่างอื่นดีกว่าเนาะ ไอเทม อุ๊ย มีปืน โอ้ Iron Golem นี่ก็อยากได้นะ เอามืดแล้ว What อ้าว อุ๊ย อะไรอะ Buy item Would you like to be a night Dweller อุ๊ย โอเคนั้น ซื้อหน่อยแล้วกันเนาะ เออ โอเคครับไหนแปลงร่างไงอะ นี่ไงแปลงร่าง แปลงร่าง อุ๊ย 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 ๆ อะไรอะ อ้าวไหนตัวเราอะ อยู่ไหนอะ มี อ๋อ นี่ไง มันหายตัวได้ทุกคน มันหายตัวได้ โอ้โฮ ทุกคนคือน่ากลัวมาก อุ๊ย มันเหมือน Minecraft เลยอะทุกคน Minecraft มากอะทุกคน โอ้โฮ นี่ อุ๊ย เอาเขาหาย โอ้โฮ น่ากลัวอยู่นะ โอ้โฮ โอเค กดหายตัวได้ กดหายตัวได้ โอเค เราหายตัวไปกำจัดคนดีกว่าทุกคน หายตัวไปกำจัดคน อุ๊ย อะไรตรงนั้นน่ะ มีคน เราก็ นี่ เออ เอาดิ เอาดิ อุ๊ย อุ๊ย โอเค อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย เกือบ โอ้โฮ เอ๊ เราก็ฟันขาวดีเนาะ ดูดิ ใช้อะไรอะ ฟันเราขาวเนาะ ใช้อะไรอะ Colgate เปล่า ใช้ Colgate แน่เลยฟันขาวแบบนั้นน่ะ <chuckles> โอเค อุ๊ย วิ่งๆๆๆๆๆๆๆ วิ่งๆๆๆๆ ไหนมีคนไหม ไม่ค่อยจะมีคนเนาะทุกคน โอเค หายตัวเดี๋ยวเขาตกใจ เดี๋ยวเห็นเรา เดี๋ยวเขาตกใจ ก็คือห้องนี้จะเข้ายังไงก่อนตอนเนี้ย อุ๊ย อะไรอะ เป็นกำแพงเหรอ เป็นตึก เป็นอะไร เป็นบ้านคนไหม อุ๊ย นี่ไงมันเหมือนเป็นแบบเศษซากปรักหักพังเลยทุกคน มันเหมือนแบบโดนอะไรมาทำลายเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ไหม <chuckles> เออ แล้วมีคนให้เราไหม น่าต้องมีนะทุกคน เดี๋ยวลองหาทีละซอกมุมก่อนนะ อะฮะ เออ มันไม่ค่อยมีนะทุกคน แล้วคนไปไหนกันหมด ตอนนี้คือสงสัยคือคนไปไหนกันหมดตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะลองซื้อ Herobrine ดูนะ อยากลองเป็น Herobrine ทุกคน อยากลองเป็น Herobrine อะ อุ๊ย แค่ 70 Robux เองเนาะ เฮ้ย ทุกตัวนี่คือราคาเท่ากันหมดเลยอะ อยากเป็น Herobrine โอเค แล้ว ไหนอะ เดี๋ยวลองดูนะ อุ๊ย อะไรอะ มี emote ด้วยเหรอ emote แล้วคือตอนนี้เป็นตัวอะไรอะ ตอนนี้ Dweller เหรอ หรือว่า อุ๊ย อุ๊ย มี Entity 33 ด้วยทุกคน เฮ้ย แล้วเป็นตัวอะไร เป็น จำชื่อไม่ได้อะ อะไรอะ Herobrine ตัว Dark Herobrine เปล่า ไม่แน่ใจอะ เอ้ยอยากเป็น Herobrine อะอยากเป็น Herobrine เดี๋ยว อยากเป็น Herobrine อะHerobrine กด Herobrine ปะ ลองกด Herobrine เอ้าจะเอา Herobrine ไม่ใช่ Entity Herobrine Herobrine เอาไงอะ มัน ลองกด Herobrine ดู เอามันเป็น Entity ให้อะทุกคนยังไงอะ อ๋อนี่ไงเป็นให้แล้วเป็นให้แล้วโอเค มันได้ต้องสุ่มเหรอใช่ไหมได้ต้องสุ่มไม่แน่ใจอะ โอเคอุ๊ยเอาเช้าแล้ว โอ้กำลังสนุกเลยอะกำลัง หาตัวอะไรทุกคนไม่เป็นไรทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นแล้วก็พอมันตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยทุกคนเราก็จะไป กำจัดคนทันทีนะ บอกเลยว่าเป็นการสังหารหมู่ที่ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมน่าดูอุ๊ยคนนี้อุ๊ย โอดว่า อุ๊ยโอดอะทุกคนโอเคไม่เป็นไรทุกคนเราเข้าไปแล้วกันนะฮะ โอ้โฮหมอกเยอะมากเลยอะ <chuckles> หมอกเยอะมากนี่ปรากฏตัวต่อหน้าเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หลอนดิหลอนดิหลอนดิเออหลอนดิเอามัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่านะอย่านะ โอ้มันควักดาบมาแล้วทุกคนควักดาบมาแล้วอะ <chuckles> มันเตรียมดาบเลยทุกคนอุ๊ยอุ๊ยนี่หลอนไหมหลอนไหมหลอนไหม นี่เอาดิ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 เออหลอนไหมหลอนไหมหลอนไหม กวนกวนมากอะกวนมากอะ <chuckles> กวนมากกวนมากอุ๊ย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  อุ๊ยหายตัวแล้วยังได้ damage อยู่ทุกคนยังโดน damage อยู่เหรออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงแรงแรง แรงนะแรงนะแรงนะแบบเนี้ย แรงนะไม่ไหวไม่ไหว โอ้ตอนกลางคืนแล้ว อื้อฮือแบบนี้ก็จัดการดิจัดการอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบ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  โอเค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  โอเคโอเคโอเคมาดิอุ๊ยเฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันหนีอุ๊ยอุ๊ยหายตัวหายตัวเดี๋ยวมันยิงเดี๋ยวมันยิงมันมี ปืนมันมีปืนมันมีปืนมาดิเฮ้ยโอเคอุ๊ยอุ๊ย โอเคมา อุ๊ยโอเครู้สึกว่าตรงนี้ไม่มีคนแล้วนะแล้วนี่ใครอะ ใครเป็นผีผีเหมือนกันใช่ไหม เป็นผีเหมือนกันเป็นผีเหมือนกันผีเหมือนกันนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โอ้โฮโอเคหายตัวหายตัว เผื่อเจอคน ไหนอะเขาไม่มีใครเลยอะอุ๊ยตอนนี้เป็นอะไรเป็นบ้านเหรออันนี้อะไรอะ ตู้ปลาโทรทัศน์เหรอโทรทัศน์โทรทัศน์แหละเออมองเป็นตู้ปลาได้ไง โอเค แล้วคือออกได้ไงออกยังไง ออกไงเดี๋ยวเป็น <chuckles> โอเคเป็น Dweller เป็น Dweller ก่อนโอเคไป นี่คือพระเอกของเราต้องเป็น Dweller เท่านั้นนะ Dweller คือตัวหลักนะ Dweller อะเออเอาดิเอาดิโอ้โฮน่ากลัวมากอะ น่ากลัว เอาจริงเราเดินๆอยู่นี่คือถ้าเห็นตัวนี้คือโอ้โฮวิ่งนะ วิ่งนะแบบเนี้ยนี่มีกล้องวงจรปิดนี่โชว์หน้าแบบ โชว์หน้าหล่อๆนะโอ้โฮเห็นแต่ฟันอะทุกคนฟันขาวจั๊วะเลย โอ้โหพี่ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย <chuckles> พี่ใช้ยาสีฟันอะไรคะ โอ้โห อุ๊ยมีคนว้าว ว้าวมีคนคนเดิมด้วยที่เราไปตบเมื่อกี้ แม่ มาดิเอาดิมาดิอุ๊ยอุ๊ยโอ้ติดติดติดอุ๊ยอุ๊ยมันอุ๊ยมันยิงมันยิงมันยิง โอ้โหนี่สู้เหรอสู้เหรอเป็นแค่มนุษย์ธรรมดานี่คือสู้เหรอ เอาดิเอาดิเออกัดกัดกัดเออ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 โอ้ยตัวแตกเป็นเลโก้เลยเออเอาดิเอาดิ อุ๊ยอุ๊ยมาดิมามามา มามามาเออมาดิมาดิมาดิเอ้ยมาเออตัวแตกเป็นเลโก้เจอทำไมเจอแต่คนนี้อ่ะ เจอแต่คนนี้ อ้าว อุ๊ยอะไรอ่ะ Angel เหรอว้าย150 Robux อ่ะไม่มีตังค์แล้วเหลืออยู่90 <chuckles> เหลืออยู่90อ่ะคุณพี่แบบคุณพี่ขายแพงเกินมะ โอ้อยากเป็นในตัวนั้นน่ะอยากเป็นพระเจ้าอ่ะโอ้ น้อยอ่ะทุกคนน้อยอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะอยากเป็น โอ้ เบื่ออ่ะแล้วคือคนหายไปไหนหมดอ่ะ คุณพี่เป็นไรอ่ะคุณพี่ช็อตเหรอคุณพี่ช็อตเหรอคะ โอ้เนาะเออช็อตช็อตช็อตคุณพี่สั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่ะคุณพี่เป็นไร เออเออผีเหมือนกันเนาะคุณพี่เออแล้วนี่ตัวอะไรในมายคราฟไม่ค่อยเห็นนะ น่าจะเพิ่มขึ้นมาของเขาเลยเนาะใช่ไหม โอเคโอ้ยไปที่ safe zone ที่ safe zone อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอะอะไรอุ้ยตัวอะไรสูงยัง เปรตเหรอเปรตปะ ผีเปรตเหรอผีเปรตเหรอ <chuckles> เจอผีเปรตเฉย นี่หวัดดี หวัดดี หลอนไรไม่ทำร้ายหรอกโอ้อะไรอะ อะไร ปรากฏตัวนี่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 น่ะเห็นไหมเห็นไหมไหมกลัวกลัวเดี๋ยวละเดี๋ยวโดนยิงไส้แตกเดี๋ยว โอ้ my god นี่หายอุ๊ยอย่ายิงดิไม่ทำอะไรหรอกนี่ไม่ทำ อุ๊ยโอ้โหมันร้ายแล้วพวกเนี้ยมันร้าย อุ๊ย ตอนกลางคืนเมื่อไหร่เจอเนี่ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตอนกลางคืนเดี๋ยว โอ้มันยิงอ่ะมันยิงกันฉ่ำเลยโอ้เจอแล้วนี่มาดิอ่ะสังหารหมู่ดิแบบนี้ยิงกันใช่ไหมยิงกันใช่ไหมยิงกันใช่ไหม ยิงกันเหรออุ๊ยไอตัวบนหลังคานี่น่าเกลียดอ่ะ เอาดิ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 ตบดิตบดิเออตัวแตกเป็นเลโก้เลย โอ้ my god โอ้อุ๊ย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  สู้เหรออันนี้สู้ใช่ไหมสู้ใช่ไหม อันนี้สู้เหรอสู้เหรอ มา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  เอาดิเอาดิเอาสักหน่อยดิโอ้โอ้หนีอ่ะหนีอ่ะหนีอะไรหนีอะไร หนีอะไรอ่ะโอ้ โอ้คุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยวตบไอ้ตัวนี้ตบไอ้ตัวนี้ให้ได้ตบไอ้ตัวนี้ให้ได้ตบไอ้ตัวนี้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 เออเอาดิ เออตัวแตกเลยโอเค Oh my god ก็ไม่มีคนเลยเนาะก็โอเคทุกคน ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกมากๆพอเลยทุกคนนะก็โอเคทุกคนก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทุกคนนะโอเคทุกคนก็เจอกันนะบ๊ายบาย